สวัสดีค่ะ หลังจากที่ ไปหาเพื่อนๆที่ทำงานเก่ามานะคะ ก็ จะมาหา ซื้อของเข้าบ้าน เพราะว่าได้ตู้เย็นมาใหม่ไม่มีของกินเลย มาซื้ออุปกรณ์การเรียนด้วย โอ้ เฮ้ย เซ็ตของฝาก กลับไปเกาหลี เฮ้ยมันน่าซื้อไปฝากมากเลย มะม่วง ทุเรียนแล้วก็มังคุดแล้วก็เป็นชุดแบบนี้ แล้วก็ เป็นแบบนี้อ่ะอุ๊ย มันเป็นชุดน่ารักมากเลย โอเค โอ้ยเนี่ย โอ้ยของฝากเยอะเลย ต่อไปต้อง ไม่ต้องสั่งออนไลน์แล้ว เดี๋ยวมาซื้อที่บิ๊กซี ของฝากเยอะมาก คือเหลืออีกตั้งประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ที่จะกลับเกาหลีนะคะแต่ว่า <laughs> มาเจอของฝากพอดี เดี๋ยวเราต้องไปหากระดาษ A4 ก่อนเราไม่มีกระดาษที่จะหั่นเขียนคำศัพท์เลย ต้องหาก่อน เครื่องปรุงก็มีอุ้ยของฝากเยอะเลยอ่ะ คือของแห้งเยอะมากของที่เป็นขนมของฝากอ่ะ เยอะมากๆ พี่คะพวกเครื่องเขียนอยู่โซนไหนอะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ เครื่องเขียนอยู่ต่อหน้าต่อตานะคะแต่ว่าถามพี่ค่ะ ซื้อผ้าเช็ดตัว มาอยู่ตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่มีผ้าเช็ดตัวเครื่องเขียน อยู่ตรงหน้านะ แต่อีฉันไม่เบิ่งตามอง เนี่ย เครื่องเขียน อยากได้อะไร คือ อยากได้กระดาษ A4 แค่นี้ก็พอ ตอนแรกจะขนมาจากเกาหลีแต่ว่าน้ำหนักกระเป๋ามันเกิน ก็เลยเอากระดาษ A4 ออก พอเอากระดาษ A4 ออก กระดาษ A4 ประมาณ3 รีม พอเอาออก น้ำหนักพอดี15 กิโลพอดี อุ้ยน่ารักอ่ะ แบบนี้สุชอบที่เป็นเส้นๆแบบนี้ แต่ซื้อไป1เล่ม เดี๋ยวไปซื้อ ผลไม้กันนะคะ เดี๋ยวหาผลไม้ติดตู้เย็น แล้วก็ มาดูโซนอาหาร มาดูเป็นแนวทางในการซื้อของฝากกลับเกาหลีกันนะคะ อุ้ย ทุกคน นี่ได้ของฝากแล้ว คือเยอะมาก อันนี้มันเป็นอะไรอะ เส้นหมี่ โอ้โอ โหย ละลานตากับของฝากมาก ซอสผัดไทย ซอสหมูสเต็ก มาเจอโซนของแห้ง โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยพร้อมปรุง ต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โอ้ย อันนี้เส้นขนมจีน โอ้ยยี่ห้อนี้ยังไม่เคยลอง เส้นขนมจีน ไทยอบแท้ หลายอย่างมาก ขนมจีนอบแห้ง สุพม่าอันนี้ก็ยังไม่เคยลอง อุ้ยมันมีหลายอย่างให้เลือกมากเลยพริกแกง น้ำเงี้ยวน้ำพริกอ่อง ข้าวซอย ต้มยำ พริกแกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวาน พริกลาบ พะแนง แกงมัสมั่น แล้วก็แกงส้มอุ้ยมีหลากหลายมากเลยเดี๋ยวกลับเกาหลีต้องซื้อกลับ โอ้ยโอ้ย ของฝากของฝาก พริกทอด โอ้ยทุกคนละลานตามากเลย นี่ ของฝาก อ๋ออ๋อโอ้ย เดี๋ยวมาดูผลไม้ มะขาม259ส้มเหรอ อ๋อส้มไต้หวันไปดีกว่า ส้มไต้หวัน79 บาท9 บาทแอปเปิลไม่กิน เป็นอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่เด็กแล้ว เหม็นกินแอปเปิล โอ้ คิดตังค์กันดีกว่าเดี๋ยวหาทางออกก่อน หาที่วน สรุปได้ของไม่กี่อย่าง ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะพอ เข้ามาดูจริงๆ สวัสดีค่ะ ไม่มีค่ะ
สมัครได้นะคะสมัครฟรีมีถุงให้หนึ่งใบ
ขอบคุณค่ะ ไปจ้ะเรียบร้อย เดี๋ยวเอารถเข็นไปเก็บก่อน เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อนะคะ เดี๋ยว จะไป ดูรอบๆห้าง เราไปหาข้างนอกดีกว่า นานๆออกจาก ห้อง ต้อง เดินให้คุ้ม เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดก็เลยได้ออก แต่ถ้ามีแดด ก็จะอยู่ในห้อง มาไทย ไม่มีแผนไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าอากาศมันร้อน มากๆ พอออกมา ข้างนอกนะคะร้อน ร้อนหรือยัง เดี๋ยวเรา ไปหาของกินกันนะแต่ว่าคนเยอะ มาก
ของหนูเท่าไหร่คะฝรั่งสดหนูรับเป็นบ๊วยหรือน้ำตาล
ไม่เอาค่ะ
ของหนู40ค่ะ
ค่ะ
แค่นี้
เอา ขนมจีนน้ำยาป่าชุดหนึ่งค่ะ
หนู ลูก เงินตั้งอยู่150 บาทอ่ะ
เออแล้วไม่เอาตังค์ไป
ครับ
เอาตังค์ไปซื้อข้าวกินเนาะ ของเมื่อเช้า
ก็150แล้วพ่อคิดไปแล้ว ก็พอไป
สวัสดีค่ะ จ้า กลับบ้านนะลูก ค่ะ ผักรอป้าเลยนะคะ
ค่าโดยสาร เป็นค่า
เออซื้ออะไรก็ไปซื้อเลย โอเคโอเค
นี่กับพี่ชุดหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ ผ่าไปแล้วครับ
อีกกระเฉดค่ะแต่แค่นี้แล้วค่ะ
กระเทียมเมนูเรานะครับเมนูเบาๆนะ
จ้า ผักก่อนนะลูก ค่ะ
ราคาเบาๆหน่อยนะจ๊ะได้จ้า
อันนี้มัน5 โมงแล้วเหรอเนี่ย
5 โมงที่แล้วเวลาผม
แต่ก็อยากซื้อยำไปไว้แต่ว่า กลัวมันจะไม่อร่อย เดี๋ยวเราจะนั่งบินกลับกัน ถึงแล้วนะคะ หัวกระเซอะกระเซอะมาก น่าจะไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว กลับห้องดีกว่าเซเว่นไม่ต้องเข้าแล้ว เหนื่อยไม่ทั้งวันเลย อยากอาบน้ำเพราะว่า ออกไปขนาดไม่มีแดด มันยังรู้สึกว่า ร้อนมากๆ วันนี้แบบ อึมครึมเหมือนฝนจะตก ไม่มีแดดแต่ จะทำให้เราร้อนแล้วก็เหนียวตัวได้ นะคะ เดี๋ยวเรากลับไป อาบน้ำแล้วกินข้าวกันนะคะ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ